สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ move จากบ้านนอกนะคะกบินทร์บุรีนะคะ ตอนนี้ก็มาพักที่กรุงเทพ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวโรงแรมให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะสิริมาพักที่โรงแรมสลิลโฮเทลทองหล่อซอยหนึ่งนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นโรงแรมแบบประจำเจ้าประจำก็คือเวลาแฟนมาพัก มาพักที่กรุงเทพก็จะมาพักโรงแรมนี้ตลอดนะคะ แล้วก็รอบนี้ค่ะสิริมาพักห้าคืนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ตรงห้องนอนก่อนนะคะ ตรงเตียงนอนนะ เขาก็จะมีกระจกให้ มีทีวีปกตินะคะ แล้วก็มี information ต่างๆนะคะของโรงแรม แล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่แบบ วางของอะไรประมาณเนี้ย เออ มาโซนนี้ค่ะก็จะเป็นโซน เตียงนอนนะคะ ทุกคน เออ ก็จะเป็นเตียงนอน ค่อนข้าง ดีเลยนะ ที่นอนนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เขามีฟรี Wi-Fi ให้ด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นอ่าเตียงนอนนะคะ ห้องก็ไม่ได้แบบกว้างมาก แล้วก็ไม่ได้ดูแคบมากหรือเล็กจนเกินไปก็คือแบบพอดีพอดีก็ยังมีพื้นที่ที่แบบเดินได้นะคะ ดูให้ดูสัมภาระซะก่อน <laughs> กระเป๋าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวสิรินะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลย ข้างหลังนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาก็จะมีเออดูตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีมินิบาร์นะคะ มีน้ำดื่มฟรีนะคะ มีกาแฟ มีชาปกติเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อต้องเสียตังค์นะ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นจ่ายตังค์นะคะ ก็จะมีน้ำ มีเบียร์ มีไมโครเวฟให้นะคะ ถ้าเกิดแบบ เราสามารถซื้อข้าวมาอุ่นกินนู่นนั่นนี่ได้นะคะ เขามีถ้วยจานชามให้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะ อ๋อ นี่มีชุดถ้วยจานชามให้หนึ่งชุดนะคะ เหมือนแบบกินบะมงบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินมาม่าได้นะคะ แต่ว่า ห้องที่สิริจองกับแฟนนะคะ ก็คือจองทั้งหมดห้าคืน ไม่ถึงหมื่นอะราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทนะคะ ต่อห้าคืน อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะทุกคน นี่ค่ะ เขาก็จะมีอ่าต่างๆนะคะ มีแปรงสีฟัน มี หมวกคลุมอาบน้ำมีเอ่ออะไรอะ cotton bud มีหวีให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวก shower gel แชมพู body lotion นะคะ มาเซตนี้แบบมาเป็นขวดใหญ่เลยนะ เพราะปกติเขาจะทำแบบเป็น ขวดเล็กๆนะคะ เพื่อนๆแต่รอบนี้เออเข้ามามีขวดใหญ่แล้วก็มีแก้วน้ำให้แปรงฟันนะคะ มาตรงชักโครกนะคะ ก็มีเป็นแบบชำระล้างแบบอัตโนมัตินะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะ โรงแรมนี้แบบเหมือนแบบจะเป็นสไตล์แบบคนญี่ปุ่นอะเพราะว่าเหมือนมีคนญี่ปุ่นมาพักที่นี่เยอะนะคะทุกคน ตัวสองนะคะผืนเล็กสองผืนใหญ่สองนะคะทุกคน ถ้าใครกำลังมอง ถ้าใครกำลังมองหาที่พักในกรุงเทพนะคะ ที่แบบราคาไม่แพงมากกลางแล้วแบบเออห้องพักดีนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับ บี ที เอส นะคะ เพราะเขาอยู่ทองหล่อซอยหนึ่งนะ เขาก็จะมีรถตุ๊กๆคอยบริการรับส่ง ไม่ใช่สิ คอยบริการส่งมากกว่า เพราะว่าส่งจากโรงแรมไปที่ บี ที เอส นะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีบริการด้วยนะคะ แล้วก็ อาหารเช้านะคะ รายอาหารเช้าก็จะเป็นอาหารแบบนานาชาตินะคะ ก็จะมีทางแบบไทย ญี่ปุ่น แล้วก็เบรคฟาสต์ของฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ซิริฝากนะคะ โรงแรมนี้ค่ะ รีวิว ก็ถ้าคะแนนเต็มสิบก็น่าจะให้สักแปดละกันเนาะ เออ นะคะ ประมาณนี้ พนักงานสตาฟก็น่ารักมากนะคะ ที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูพรุ่งนี้จะพาไปดูรายอาหารเช้า เดี๋ยววันนี้ให้ดูห้องประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ไปดูรายอาหารเช้ากันค่ะ นี่นะคะก็เป็นรถบริการของทางโรงแรมนะคะ เออ เป็นแบบนี้ เขาก็ เขาก็จะไปส่งที่ บี ที เอส นะคะ อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อปนะคะ ก็ต้องมีหน้ากงหน้ากากป้องกันนะ ก็มาเมืองไทยในช่วงที่แบบ ไวรัสแพร่ระบาดนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งรถไป บี ที เอส ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูโรงแรมนะคะ นี่นะคะโรงแรม อยู่ทองหล่อซอยหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะพามาดูรายอาหารเช้าของโรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะมีเครื่องทำกาแฟแล้วก็ชานะทุกคน เครื่องดื่มก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีน้ำส้ม น้ำสับปะรด นมสด น้ำแอปเปิลนะคะ นี่ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอาหารเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะคะทุกคน เออ เป็นแบบ feel อาหารญี่ปุ่นให้นะคะ ตอนนี้มีอะไร มีซุปมิโซะด้วยนะคะ มิโซะซุป ในนั้นอะไรอ่ะ มีติ่มซำค่ะ คือเขาเป็นแบบอาหารนานาชาตินะคะ มีซาลาเปา อันนี้ก็เป็นฮอทดอก เป็นพวกฮอทดอกแฮมนะคะ ส่วนนี้อาหารไทยนะคะ ผัดซีอิ๊ว แล้วก็ผัดพริกนะคะ ข้าวผัด อืม ส่วนนี้เป็นแบบมันสไตล์อิตาเลียนนะคะ มะเขือย่าง มะเขือย่างเกลือนะคะ แล้วก็ผัดเห็ดออรินจิ white sauce มาดูโซนนี้กันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะทุกคน ก็จะมีผลไม้ไทยตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสลัดนะคะ เราก็สามารถ mix and match นะคะ น้ำสลัดก็มีประมาณสี่นะคะ สี่อย่างนะคะ ก็จะมีแบบพวกน้ำสลัดญี่ปุ่น ซีซ่าสลัดนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็จะมี passion fruit นะคะ หรือว่าเสาวรสบ้านเรา โซนนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่า อาหารเช้าแบบ สไตล์ อเมริกันหรือเปล่า <laughs> อาหารเช้าสำหรับฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีพวกคอนเฟลกต่างๆ มีน้ำผึ้งนะคะ มี เนยถั่ว โยเกิร์ตก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็จะมีโยเกิร์ต ตรงนี้ก็จะเป็นแบบไข่นะคะ ไข่ดาวออมเล็ตนะคะ ตรงนี้ เออ ให้น้องเขาทำได้นะ นี่น้อง ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ส่วนนี้ ก็จะมีพวกเออ ขนมเบเกอรี่ ครัวซอง ขนมปัง
รีวิวโรงแรมสลิลโฮเทลทองหล่อซอยหนึ่งก็จบแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็ลอง search ใน Booking หรือ Agoda ก็ได้นะคะ คลิปนี้สิริก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ